ำตามขั้นตอน พ่อพ่อพ่อโอนให้คุณชื่อคุณหรือยังคะ โอนแล้วค่ะโอเคเป็นชื่อคุณเป็นสินส่วนตัวนะขั้นตอนนะคุณจดทะเบียนสมรสมีลูกหนึ่งคนพ่อให้ที่คุณเป็นสินส่วนตัวนะสมมติเอ่อสมมุติว่าถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บนะเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บสินสมรสครึ่งหนึ่งแบ่งเป็นของสามีคุณส่วนสินสมรสครึ่งหนึ่งของคุณกับสินส่วนตัวของคุณนะแบ่งในชั้นสามีกับลูกคนละส่วนค่ะพี่น้องจะไม่ได้ค่ะพี่น้องนี่เป็นทายาททายาทสายโลหิตลำดับสามจะไม่ได้ถ้าพ่อแม่คุณยังอยู่พ่อแม่คุณมีส่วนได้กับลูกคนละส่วนสามีได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นชั้นพี่น้องคุณจะไม่ได้นะยกเว้นยกเว้นคุณเขียนพินัยกรรมให้พี่น้องพินัยกรรมต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดถ้าคุณถามบอกว่าดิฉันจดทะเบียนสมรสมีลูกกับสามีคนคนหนึ่งสามีคุณยังอยู่แต่พ่อคุณให้ที่ดินลักษณะเนี้ยพี่น้องของเราจะมาแบ่งได้ไหมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเป็นทายาทสายโลหิตลำดับสามในเมื่อคุณมีลูกคุณมีสามีถ้าพ่อแม่ถ้าถ้าแม่พ่อคุณยังอยู่แม่พ่อคุณมีส่วน รับทรัพย์กับลูกคุณกับสามีคุณนะเพราะฉะนั้นพี่น้องจะไม่ได้ยกเว้นถ้าคุณเขียนพินัยกรรมให้พี่น้องนะ